โอเคครับ วันนี้ผมมี ID สวยนะครับ ราคาเบาๆเลยนะ ก็เป็น ID ล่าลีกเพชรนะครับ ราคาโคตรถูก ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ 1,750 บาทนะครับ ก็ตัวนี้ล่าลีกได้นะ คือลงลีกเพชรได้สบายอะ่ะ ก็สบายแน่นอนในราคา 1,700 นะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินแบบว่า 2-3 พันตัวนี้ก็ครบอยู่นะ ลงลีกได้สบายเลยนะครับ ก็การ์ดมีเรนน่านะครับ มาสเตอร์บีโธเฟน ริโกะ เนวานาปุก แรปเปอร์แจ็คสัน ไฟรี่ ราชินีเพลงล็อก มูฮุน พระสุทนนะครับ โอ้โห แค่2ใบนี้ก็คุ้มแล้ว จริงๆ การ์ดก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ ก็เลื่อนให้ดูอยู่ นี่ ต่อไปอัญมณีครับผม ก็มีตามนี้ มีคุมเต่าหนึ่งนะ สี่เหลี่ยม โอเค เดี๋ยวพาไปดูจี้นะครับ ก็มีหลุมดำแดงนะครับ หลุมดำมุดนะ มีแจ็คแพ็คเคาน์เตอร์ โอ่งดูด หมวกไฟ หมี เอ้ยไม่ใช่ หมีเนวนานะครับ หมีเนวนา <laughs> จะพูดผิดทำไมเนี่ย แล้วก็มีหมวกสงกรานต์ เข็มจอฟองนะ ถุงมือไททัน2อันเลย จี้ค่อนข้างสวยเลยแหละ ก็ใครที่หาดีสวยๆอยู่นะครับ ลงลีกนะ แบบราคาไม่แพงมากนะ ตัวนี้ก็คุ้มแน่นอนครับ อยู่ราคาก็ 1,750 นะครับ นี่ อันนี้คือ option นะ มีเข็มเจาะฟองด้วย จี้หลักๆเยอะครับผม นี่ตัดนางฟ้า หมวกสงกรานต์นะครับ กันวิกตอรี่ อันนี้เป็นป้องกัน 50 โอ่งดูดก็มี อันนี้เป็นถุงมือใยแมงมุมนะครับ แล้วก็แจ็คแพ็คเคาน์เตอร์นะ จี้ combo กับมูฮุนเลยตัวนี้ ก็ป้องกัน 50 นะครับ ออกเกาะ เบิ้ลในบัตรวาร์ป ตัดนางฟ้า 70 แล้วก็อันนี้มี orb rare ด้วยนะครับ ก็คือ orb กู้เงิน 80% นะครับ เป็น orb ที่ดีมากๆนะ หายากด้วย แล้วก็ ลูกเต๋านะครับใหม่ล่าสุด ใครที่สนใจซื้อนะครับลิงก์ใต้คลิปก็ทัก Facebook เข้ามาได้เลยครับ